เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย จริงเหรอ จริงเหรอ วู้ ร่วงไหมอะ ฮะ ร่วงไหมน่ะ ขัน ขัน หวังผลครับ หวังผล เฮ้ย มาแล้ว มาโคตรไวเลยครับท่านผู้ชม เออ ตั้งกล้องได้อย่างสวยอะ ฮะ มันอยู่กิ่งไหน มันคูไม่หยุดเลยนะ สู้ขาดใจ
เฮ้ย เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย จริงเหรอ จริงเหรอ วู้ <laughs> ยอดเลย เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ แจ๋ว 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 ไป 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 วู้
ตามมาหลายรอบ
ใช่ไหมน่ะ เนี่ยลั่นหรือเปล่า
นกหลุด
หลุดเหรอ
เหลือแต่หาง
โอ้ นกหลุดครับทุกคน
หลุดได้ไง
โอ้ เหลือแต่หาง เหลือแต่หาง
เอาทำปีเลยนะ
โอ้ ทุกคน <laughs> โอ้ เหลือแต่หาง โอ้ พลาดอย่างแรงเลยครับทุกคน
เหลือแต่หางครับ
เป็นยังไงครับพ่อ
เหลือแต่หางครับ ตัวไปไหนก็ไม่รู้
<laughs> โอ้โห
ครับ
เสียดายมาก ก็ขันเรียกแป๊บเดียวเองครับ เข้ามาอย่างไวเลยครับ สู้กันอย่างดุเดือดอย่างที่เห็นนะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวตามกันใหม่ครับ
สี่ ห้า หก แล้วได้หางมาหกเส้นครับ
หางกี่เส้น
ได้มาหกเส้นครับ <laughs> เลขดีเหรอ เลขหก เลขดี
หางหกเส้นครับผม โอ้ย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ วันนี้พลาดยังไงครับ จารย์นิด
วันนี้ข้อผิดพลาดก็มีคือตั้งคอนไว้แข็ง นกที่เข้าร่วมที่เข้าเหยียบคอนก็ไม่ได้จำมาตรงๆ ไม่ได้โดดมาใส่ตรงๆ ไม่มีแรงกระแทกคอนครับ น้ำหนักไม่ได้ เลยคอนไม่ลั่น พอบทจะลั่นนกก็จะถีบตัวหนีแล้วครับ ก็เลยได้แค่หางนะครับ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยว
เจอกันโอกาสหน้าแล้วกันนะ
คลิปหน้าเดี๋ยวแก้ตัวใหม่ครับ คลิปนี้ขอให้ผู้ชมทุกท่านโชคดีครับ มีความสุขในการต่อนกในการเลี้ยงนก
สวัสดีครับ
ขอให้สุขภาพดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ